กราบสวัสดีทุกท่านนะผม วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะเป็นการให้ความรู้การแต่งภาพ สไตล์ ตามอารมณ์ภาพแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกชื่อโทนว่าอย่างไรนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็เปิดไฟล์รูปขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ขนาดใหญ่สุดนี่ครับ นี่คือเป็น ไฟล์ต้นฉบับนะครับ จบหลังกล้องนะครับ ประมาณนี้ ได้เลยนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ เป็นการ ดูมันจะเป็นแบบยังไงล่ะ ภาพยังเฉียงๆอยู่นะครับ เนี่ยเราก็ต้อง มาครอปภาพให้มันแบบ ตรงๆนิดนึงนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่นะครับ ผมจะค่อยๆทำไปอย่างช้าๆนะครับ ก็ผมใช้เป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับ คือคีย์ลัดก็เป็นตัว C นะครับ โอเคครับ แล้วก็กด นะครับ ก็เอาจุดนี้ไว้ตรงกลางนะครับ คือถ้าไว้ขอบๆนี้มันจะแบบเวลาอะไรมันต้องเอานี้ไว้ตรงกลางเสมอนะครับ แล้วก็เป็นการ หมุนภาพนะครับ ให้ ตรงกับ ให้ล้อขนานกับอันนี้ นี่ครับ รู้สึกว่ามันยังไม่เบี้ยวอยู่ โอเคครับ ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็จะเป็นการ ปรับแต่งไฟล์ เล็กๆน้อยๆนะครับ โดยการใช้Camera Raw นะครับ ก็คือจริงๆแล้วใช้ใน Lightroom ก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็คือ ไม่อยากไลฟ์ต่อโปรแกรมเนาะก็ใช้โปรแกรมนี้ นิดหน่อยก็ได้ครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะแต่งไปตามสไตล์ของผมเลยนะครับ ผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเท่าไหร่ นะครับ ก็สไตล์ของผมก็คือจะเป็นแบบ ออกมืดๆนิดนึงนะครับ ลดไฮไลท์นิดนึงนะครับ เปิด shadow ขึ้นให้ จุดที่มันมืดๆนะครับ ได้สว่างออกมานะครับ เอาไว้นิดหน่อยนะครับ ลด black ลงนิดนึง ให้มันดูแบบ มืดๆหล่อๆครับ นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โทน curve ส่วนเรื่อง พวกเครื่องมือต่างๆ พวกโทนพวกเนี้ยผมจะไม่ค่อยยุ่งนะครับ ผมจะไปปรับในPhotoshop ทีเดียวเลยนะครับ ผมก็จะปรับแค่ค่าพวกนี้ก็พอเล็กๆน้อยๆนะครับ รอครับ ได้แล้วครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเป็นการสร้าง layer อีก layer นึงขึ้นมานะครับ หรือใช้คีย์ลัดเป็น Ctrl J นะครับ พอได้อย่างนี้มาแล้ว ผมว่า ตัวผมนะว่า ไฟรถเป็นสีม่วงอะ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีไฟรถกันนะครับ ก็ค่อยๆผมไม่ค่อยเก่งภาษาอะไรผมจะค่อยๆทำไปนะครับ นี่ครับ นี่ตอนแรกมันก็เป็น180นะครับ นี่เป็นสีเทาอยู่ จัดไปเป็นสีน้ำเงินเลย นี่ อีกสัก มันยังไม่ถึงเนี่ยเราเพิ่มอีกสัก10เนี่ย กดโอเค แล้วก็มาที่เครื่องมือนี้นะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร <laughs> ก็ ใช้เป็น อะไรดีอะ ใช้เป็นอะไรดีนะ เนี่ย อันนี้ นี่ครับ น้ำเงิน น้ำเงินแต่ว่ามันก็ยังออกม่วงๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ในการ เพิ่มขอบมืดให้กับภาพนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มนี้เป็น220นะครับ แล้วก็ใช้เป็น สีดำนะครับ ข้างนี้ก็สีดำเช่นกัน แล้วก็ปรับเป็น saturation ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ saturation เป็นปรับเป็น เนี่ย แล้วก็ลด เนี้ยให้มันแบบบางๆนิดนึงนะครับถ้ามันหนาไปก็จะมืดไป ลดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่ จอกมืดๆ นะครับก็จะเห็นว่าตัวแบบรถนี่ทำไมมันมืดจังเลยว่าทำยังไงถึงจะสว่างนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ เราจะใช้ ลากดันมันขึ้นมา ปั๊บแล้วก็ ปั๊บ นะครับ เทเป็นสีดำ ปั๊บ โอเค ปั๊บ แล้วก็ใช้เป็นคีย์ลัดเป็นแล้วก็ใช้เครื่องมือบัตรนะครับ แล้วก็ใช้เป็นสีดำ สีดำ ส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ให้แบบปิดมืดๆไปเลยนะครับให้มันสว่างแต่ตัวรถ นะครับ นี่ตรงตัวรถตรงกลางครับมันจะสว่างแล้วก็ตรงขอบมืดนะครับดู มันจะมืด นะครับ ซึ่ง เน้นสว่างในตัวรถ นะครับ ก็ผมก็ทำแบบพอให้เข้าใจนะครับผมไม่ได้ทำงานรายละเอียดขนาดนั้น นะครับ พอเป็นแนวทางให้ในการแต่งรูปนะครับ แล้วก็ นี่ปรับโทนนิดนึงนะครับ ใช้เป็นนี้ก็ได้ นะครับ ปรับโทนนะครับ แก้โทน น่าจะประมาณ นี่มันก็ม่วงไปนะครับ นี่ประมาณนี้ก็ โอเคครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็ ส่วนจุดตรงนี้ผมคิดว่ามัน ยังไงล่ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่ไฟนะครับ ไฟหน้ารถนะครับ อันดับแรกครับสร้าง layer ใหญ่ขึ้นมาหนึ่ง layer ครับ ผมก็ ตามความเข้าใจของผมเลยเนาะ ครับใช้เครื่องมือ brush นะครับ ปรับเป็นสีขาวนะครับ ก็เป็นหัวแบบวงกลมเลยเช่นนี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือเบลอ ก็จะเบลอนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้เป็น ตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็ Ctrl ทำซ้ำอีกรอบ ครับ เอาพวกจุดๆนี้ออก แล้วก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ใช้บัตร ระบายใช้เป็นสีดำ แล้วก็ค่อยๆ เก็บงานไปนะครับ ประมาณนี้ครับ สไตล์แบบเรียบๆนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับในการรับชมอย่าลืมกด ติดตามช่องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมครับ